รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการดูดีมีธรรมเช่นเคยนะครับเราพบกันในช่วงเช้าๆแบบนี้เพื่อทำให้วันนี้ทั้งวันของเรานะครับมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นเริ่มจากรายการของเรากันเลยนะครับพร้อมด้วยสาระดีๆที่จะนำมานำเสนอในช่วงต่างๆของรายการเราสักครู่ครับ ช่วงนี้นะครับก็คงเป็นช่วงที่เราจะไปเที่ยวกันอีกแล้วนะครับไปเที่ยวกันไปทำบุญไปพร้อมๆกันด้วยนะครับในช่วงของทัวร์ธรรมนำเที่ยวครับ
วันนี้เราไปกันที่วัดป้อมรามัญตำบลสวนพริกอำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ไปร่วมทำบุญในกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจ ของวัดป้อมรามัญ เริ่มตั้งแต่เรามาชมสิ่งที่น่าสนใจภายในวัดป้อมรามัญก่อนนะครับ ตั้งแต่หน้าวัดป้อมรามัญจะมีรูปปูนปั้นพ่อปู่ชูชกองค์ใหญ่ ที่ทางวัดป้อมรามัญจัดสร้างขึ้น และได้ทำพิธีพุทธาภิเษกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การสร้างรูปปูนปั้นพ่อปู่ชูชกองค์ใหญ่ของวัดป้อมรามัญนั้น ท่านพระครูเกษมจันทวิมลหรือพระอาจารย์แดง เจ้าวาดวัดป้อมรามัญรูปปัจจุบัน ซึ่งท่านเป็นพระเกจิ ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านสร้างขึ้นเพื่อเป็นคติธรรมกุศโลบาย ที่ต้องการให้ประชาชนนักท่องเที่ยว ได้นำมาคิด และนำกลับไปใช้ไปปฏิบัติ ซึ่งจะเป็นอะไรนั้นคุณผู้ชมต้องไปหาคำตอบที่วัดป้อมรามัญด้วยตนเอง เข้ามาภายในวัดป้อมรามัญแล้วด้านขวาเป็นศาลากลางน้ำ มีสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีที่ประชาชนนักท่องเที่ยวไปกราบสักการะขอพร หรือไปนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมกัน เลยเข้ามาด้านในก็เป็นศาลาหลังใหม่ ภายในเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปต่างๆแต่ที่น่าสนใจและพลาดไม่ได้ เมื่อเข้ามาที่ศาลาหลังนี้ก็คือ รูปแกะสลักพ่อปู่ชูชกองค์ใหญ่ และพระพุทธรูปพระศิวลีคู่ที่หาชมได้ยาก เพราะเป็นพระศิวลีสีเงินและสีทอง ซึ่งหมายถึงความโชคดีมั่งมีร่ำรวยเงินทองครับ และศาลาด้านในคุณผู้ชมจะพบกับท่านพระอาจารย์แดง ที่ท่านจะมาคอยต้อนรับศรัทธาญาติโยมนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ที่มาร่วมสนทนาธรรม มาลงน้ำเมตตานาหน้าทองเพื่อความเป็นสิริมงคล ในแต่ละวันนั้นจะมีประชาชนนักท่องเที่ยว เดินทางมาที่วัดป้อมรามัญกันอย่างไม่ขาดสาย บางท่านเดินทางไกลมาจากภาคเหนือภาคอีสาน หรือแม้แต่ภาคใต้ เพียงขอให้ได้มีโอกาส มาลงน้ำเมตตานาหน้าทองกับท่านพระอาจารย์แดง พระเกจิอาจารย์แห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสักครั้งหนึ่งในชีวิต เพราะท่านพระอาจารย์แดงท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านมีความเมตตาชอบช่วยเหลือผู้คน อะไรที่ท่านสามารถช่วยได้ ไม่ว่าจะเป็นงานสาธารณกุศลงานบุญต่างๆ ท่านยินดีให้ความร่วมมือเป็นอย่างยิ่ง โดยไม่รับปัจจัยใดๆทั้งสิ้น แถมยังช่วยสมทบทุนในการทำบุญไปอีกด้วย อีกทั้งเมื่อประชาชนนักท่องเที่ยว เดินทางมาท่องเที่ยวหรือทำบุญที่วัดป้อมรามัญ ท่านพระอาจารย์แดง ท่านจะมอบวัตถุมงคลของวัดป้อมรามัญให้เป็นที่ระลึก เป็นที่เตือนสติเตือนใจ ให้ผู้ดีคิดดีทำดี สิ่งเหล่านี้จะเป็นเกราะคุ้มภัย ให้แคล้วคลาดจากอันตรายใดๆทั้งปวง อีกทั้งเดินทางไปที่แห่งหนใด ก็จะมีแต่มิตรมีแต่คนรักใคร่ ด้วยพระอาจารย์แดงท่านเป็นพระเกจิที่มีความเมตตา ทำให้ศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์แดง นอกจากประชาชนแล้ว ยังมีทั้งดารานักร้องนักแสดงอีกด้วย เมื่อวัดป้อมรามัญมีงานบุญครั้งใด ก็จะมีประชาชนนักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันมา พร้อมทั้งดารานักร้องนักแสดง ที่เป็นศิษยานุศิษย์ของท่านพระอาจารย์แดง ก็พร้อมใจกันไม่รับงาน มาร่วมงานบุญที่วัดป้อมรามัญ และพบปะกับแฟนๆ ให้ประชาชนนักท่องเที่ยวที่มาร่วมทำบุญ ได้พบปะดารานักร้องนักแสดงที่ตนเองชื่นชอบอย่างใกล้ชิด ได้อิ่มบุญอิ่มใจกลับบ้านครับ ฉะนั้นวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับ หากคุณผู้ชมยังไม่ทราบว่าจะไปที่ไหน ไปทำบุญวัดใด สามารถไปหาคำตอบกันได้ ว่าทำไมวัดป้อมรามัญ ถึงมีรูปหล่อและรูปแกะสลักของพ่อปู่ชูชกองค์ใหญ่ ไปกราบสักการะขอพรพระศิวลีคู่เงินทอง รูปหล่อพระนเรศวรมหาราช รูปหล่อพระมหาเถรคันช่อง และไปลงน้ำเมตตานาหน้าทอง เพื่อความเป็นสิริมงคล และอย่าลืมรับวัตถุมงคลของวัดป้อมรามัญกลับมาด้วยนะครับ แล้วคุณผู้ชมก็จะทราบได้ว่า ทำไมใครๆก็ไปหาท่านพระอาจารย์แดง
ดูดีมีธรรม